มาเบิ่งพี่น้อง พิการก็หากินได้เด้อเนี่ยพิการก็หากินได้
แต่ว่าท้ายหนาฉันนะ
บ่ท้ายดอกค่ะท้ายสะดุ้งค่ะสะดุ้งขาพิการ ดามเล็กไว้ก็มาหากินน้ำหมู ก็ได้กินอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
อยู่บ้านนั่นบ้านเรียนเฮาอยากรู้อยากรู้เด้เนาะเฮาเบิ่งของเขา
เบิ่งเด้อพี่น้องพุ่น ขาสะดุ้งหักเลย
นี่เด้อนะ
โธ่พุ่นน่ะ
พิการก็อยากกินทั้งหมู่เด้อว่าว่าถนัดค่ะ เออไม่ใหญ่เอ้ย
อ๋อรอบนี้ได้3 ตัว
ไง นั่น
ตกโพดตกโพ
บ่อนอยู่เด้
บอลบ่รอบนี้แม่
บ่อนคันฝนบ่ตกกับอันบ่อน
ได้ปลาข้อมันจะใส่ถุงไว้น่ะ ปลาเดี๋ยวนี้ ห่วย
ว่าตัวนึง
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ห้างเดียวก็ได้ปลาสลิดเด้
ที่ใจ
ปลาสลิดมันออกมา
มา
ได้เป็นหมู่พุ่นแล้ว บาดนี้สิบ่ได้หลายอยู่บ่บ่อนกลางสะดุ้งปานนั้น โอ้พุ่นน่ะ มันบ่อนกลางสะดุ้งเลยแหมยาย
ญี่ปุ่นสะดุ้งที่จัดเลยสิ
6-7 ด่างหมดแล้ว
บ่มีสะดุ้งง่ายเลยสิ
นั่นบ่บ่อนก็ได้อยู่หังบ่หลาย เราเห็นบ่ เอามันคือบ่มีหวานบ่เข้าบ่ฮะ มันคือบ่อนรอบนี้บ่อนแล้ว รอบนี้ได้แน่นอนรอบนี้ นานแม่งนี่เห็นบ่ แตกสวดๆเลยค่ะแตกสวดๆ2 กำ
จับบาดก็พ่อหมกตัวสิ
แม่น บาทเดียวก็กินอิ่มแล้วเนี่ย ได้ ของเคี่ยก็ดีดี มาแม่ยายต้อยมาตึกทางนี่แม่ยายต้อย เอายายบุญเพ่งเราไปป่าเด้อเนาะโอ้ย่านแม่นอยู่เขาเจ้าเลยบ่ได้มาตึกป่า แม่นแม่นแม่น ว่าซั่นหม่องนั่งหลังก็ว่าเอาสะดุ้งอันนี้มามันเป็นปลาเข็งเด้ มันบ่เป็นปลาซิวเด้ อันนี้ก็ได้อยู่กันยกไหว